ครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Toyota revo ปี 2017 หัวเดียวรถคอกนะครับ นี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ รถคันนี้ เหลือเงินกลับบ้านอีกประมาณ 70,000 บาท เดี๋ยวทำทุนเนาะ ใครอยากได้รีบมาเลยคันนี้สวย นี่นะครับ นี่เนาะ ใส่คอกให้เรียบร้อยนะครับรถคันนี้ สวยเลยแหละ รถทำมาหากินนะครับ นี่นะครับคอกใหญ่นะนี่ หาเลย ขาย อันนี้ราคาเงินสด 290,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์บวกเพิ่มอีก 20,000 บาท นี่นะครับ นี่เลย เชิญเลยนะครับ ค่างวดไม่แพงนะ ค่างวด 5,000 กว่าบาท สนใจสอบถามได้นะครับ โอเค เนี่ยสวยนะ รถสวย รถคอก เดี๋ยว detail ผมลงในคลิปไปนะครับผม โอเค ก็จบ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ